สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาวิเคราะห์บอลกับผม อำพลคนดูบอล วันนี้ฟุตบอลลีกเริ่มเปิดฤดูกาลกันแล้วนะครับผม มีลีกไหนที่เตะกันบ้าง เราไปดูกันครับ มีพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ มีเตะกันอยู่หนึ่งคู่ มีลาลิก้าสเปนครับ มีเตะกันอยู่สองคู่ แล้วก็มีลีกเอิงฝรั่งเศสครับ มีเตะกันอยู่หนึ่งคู่ แล้วก็มีฟุตบอลเดเวโพคาวของเยอรมันครับ มีเตะกันทั้งหมดสี่คู่ วันนี้ครับผมได้คัดเอาทีเด็ดมาให้แล้วครับ เน้นๆสามคู่ คู่แรกเนี่ยเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ นัดเปิดฤดูกาล เป็นเบิร์นลี่ย์ครับ แชมป์ลีกจากแชมเปี้ยนชิพครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ อย่างแมนซิตี้ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันเวลาประมาณตีสองตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ ส่วนคู่ที่สองเนี่ยจะเป็นฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับ นัดเปิดฤดูกาลเหมือนกันนะครับผมคู่แรกเนี่ยจะเป็นอัลเมเรียครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของราโยบาเยกาโน่ครับ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ ส่วนคู่ที่สามเนี่ยเป็นเซบีย่าครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเลนเซียครับ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันเวลาประมาณตีสามตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ ก่อนเราจะไปวิเคราะห์ทั้งสามคู่เนี่ย ฝากนักลงทุนทุกท่านเนี่ยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทีเด็ดและเป็นกำลังใจให้ผมอำพลคนดูบอลด้วยนะครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกของวันนี้กันเลยนะครับผม เป็นคู่ระหว่างเบิร์นลี่ย์ครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนซิตี้ครับ เบิร์นลี่ย์เนี่ยฤดูกาลที่แล้วจบอันดับที่หนึ่งนะครับ เป็นแชมป์ลีกของแชมเปี้ยนชิพนะครับผม เล่นในบ้านไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดครับ ชนะไป สิบหก ครับ เสมอ หก แพ้ไปนัดเดียวครับ ได้ไป สี่สิบเก้า เสียไป สิบห้า นะครับผม ส่วนแมนซิตี้เนี่ยฤดูกาลที่แล้วจบอันดับที่หนึ่งครับ เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ เล่นเป็นทีมเยือนไปทั้งหมด สิบเก้า นัด ชนะไป สิบเอ็ด ครับ เสมอ สี่ แพ้ไป สี่ ครับ ได้ไป สามสิบสี่ เสียไป สิบหก นะครับผม เรามาดูผลงานที่เจอกันมาครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ย เบิร์นลี่ย์เอาชนะแมนซิตี้ไม่ได้เลยนะครับผม แล้วก็ไม่เคยเสมอกันเลยนะครับ สำหรับคู่นี้เป็นฝั่งแมนซิตี้ครับที่เอาชนะได้อยู่ฝั่งเดียวครับ ชนะไป สิบ นัดรวดเลยนะครับผม นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะเบิร์นลี่ย์ไป หก ประตูต่อศูนย์ครับ นัดก่อนหน้านั้นแมนซิตี้ก็เอาชนะเบิร์นลี่ย์ไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ย เบิร์นลี่ย์ทำเงินไปได้สองครับ เจ๊าไปหนึ่งแล้วก็เสียไปถึงเจ็ดเลยนะครับ เรามาดูผลงานในบ้านของเบิร์นลี่ย์กันบ้างครับ เก้า นัดหลังสุดที่เจอกับแมนซิตี้เนี่ย ชนะไปได้หนึ่งนัดครับ เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงเจ็ดนะครับผม นัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับแมนซิตี้ไป สองศูนย์ ครับ นัดก่อนหน้านั้นก็แพ้กับแมนซิตี้ไป สองศูนย์ เหมือนกันนะครับ อัตราการทำเงินที่เล่นในบ้าน เก้า นัดหลังสุดของเบิร์นลี่ย์ที่เจอกับแมนซิตี้เนี่ยทำเงินไปได้สี่ครับ เจ๊าไปหนึ่งแล้วก็เสียไปสี่นะครับ เรามาดูผลงานส่วนตัวของเบิร์นลี่ย์กันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป สี่ ครับ เสมอ สาม แพ้ไป สาม นัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับไมล์ศูนย์ห้าไป หนึ่งศูนย์ ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอกับเรอัลเบติสไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุดของเบิร์นลี่ย์เนี่ยทำเงินไปได้ ห้า ครับ เสียไป ห้า เรามาดูผลงานในบ้าน เจ็ด นัดหลังสุดของเบิร์นลี่ย์กันบ้างครับ ชนะไป ห้า ครับ เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ไป สามศูนย์ นะครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้กับควีนปาร์คเรนเจอร์ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง อัตราการทำเงินที่เล่นในบ้าน เจ็ด นัดหลังสุดของเบิร์นลี่ย์เนี่ยทำเงินไปได้ สี่ ครับ เสียไป สาม ครับ เรามาดูผลงานส่วนตัวของแมนซิตี้กันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป หก ครับ เสมอ สอง แพ้ไป สอง นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับอาร์เซนอลครับในฟุตบอลถ้วย คอมมูนิตี้ชิลด์ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับผม นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยอุ่นเครื่องแพ้กับแอตมาดริดไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุดของแมนซิตี้เนี่ยทำเงินไปได้ สี่ ครับ เสียไป หก เรามาดูผลงานที่แมนซิตี้เล่นเป็นทีมเยือนกันบ้างครับ แปด นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป สี่ ครับ เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะบาเยิร์นไปได้ครับ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาชนะ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป ห้า ประตูต่อ สาม นะครับผม อัตราการทำเงินที่เล่นเป็นทีมเยือน แปด นัดหลังสุดของซิตี้เนี่ยทำเงินไปได้ สาม ครับ เจ๊าไป หนึ่ง แล้วก็เสียไป สี่ เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมกันบ้างครับ ฝั่งเบิร์นลี่ย์เนี่ยใช้ประตูเป็นทัฟฟอร์ดครับ กองหลังมีเบเยอร์ครับยืนคู่กับโอเชครับ แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นวิตินโยครับ แบ็กขวาเป็นโรเบิร์ต กองกลางมีแจ็คคอกครับยืนคู่กับคันเล่นครับ กองกลางตัวรุกเนี่ยใช้เป็นบราวฮิลส์ครับ มานูเอลแล้วก็ ซารูรี่นะครับผม และมีหน้าเป้าเป็นเจโรดิเกสนะครับ ส่วนฝั่งซิตี้เนี่ยใช้ประตูเป็นเอเดซอนครับ กองหลังมีรูเบนิอาร์ครับยืนคู่กับจอห์นสโตนครับ แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นอาคานจี้ แบ็กขวาเป็นไควอลเกอร์ครับ กองกลางมีโรดี้ครับยืนคู่กับมาเตโอโควาซิชครับ กองกลางตัวรุกใช้เป็นเควินเดอะบอยครับ ตัวรุกฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นแจ็คกีริต ตัวรุกฝั่งขวาเป็นแบร์นาโดซินวาครับ และมีหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับผม เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บของทั้งสองทีมกันบ้างครับ ฝั่งเบิร์นลี่ย์เนี่ยมี โอบาเฟมี่ตัวเดียวนะครับที่เจ็บอยู่ ส่วนฝั่งแมนซิตี้เนี่ยเป็นนายทานอาเก้นะครับ รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมก็จะประมาณนี้นะครับผม เรามาดูราคาของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาของคู่นี้เปิดมาที่ราคา หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งครับ ตอนนี้ไหลขึ้นไปเป็นหนึ่งลูกครึ่งแล้วนะครับผม เป็นฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้ต่อนะครับ ราคานี้ เรามาดูสิบนัดหลังสุดที่เจอกันมาครับ ราคาหนึ่งลูกครึ่งมีอยู่หนึ่งนัดนะครับผม เป็นนัดที่แมนซิตี้ครับเอาชนะเบิร์นลี่ย์ไปสามประตูต่อศูนย์ มาดูสิบนัดหลังสุดของเบิร์นลี่ย์ครับ ราคาหนึ่งลูกครึ่ง สิบนัดหลังสุดไม่มีราคานี้เลยนะครับ มาดูยี่สิบนัดหลังสุดของเบิร์นลี่ย์ครับ ราคาหนึ่งลูกครึ่งก็ไม่มีเหมือนกันครับ ราคานี้ เรามาดูสิบนัดหลังสุดของแมนซิตี้ครับราคาหนึ่งลูกครึ่งเนี่ย มีอยู่หนึ่งนัดนะครับผมเป็นนัดที่เอาชนะเชลซีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาดูราคาสูงต่ำของคู่นี้กันบ้างครับราคาสูงต่ำเปิดมาที่สามลูกครับตอนนี้ก็ยังสามลูก สิบนัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ย สูงไปห้าครับเจ้าไปหนึ่งแล้วก็ต่ำไปสี่ มาดูสิบนัดหลังสุดของเบิร์นลี่ย์ครับสูงไปสี่ครับต่ำไปหก ส่วนสิบนัดหลังสุดของแมนซิตี้เนี่ยสูงไปสองครับเจ้าไปสองแล้วก็ต่ำไปหกนะครับ เรามาดูราคาหนึ่งลูกครึ่งครับห้านัดหลังสุดของเบิร์นลี่ย์เนี่ยทำเงินไปได้สองครับเสียไปสามส่วนแมนซิตี้ก็ทำเงินได้สองเสียไปสามเหมือนกันนะครับ มาดูราคาสูงสามลูกครับห้านัดหลังสุดของเบิร์นลี่ย์เนี่ยสูงไปสามครับเจ้าไปสองส่วนแมนซิตี้เนี่ยเจ้าไปสองแล้วก็ต่ำไปสามนะครับ เรามาดูนัดถัดไปของทั้งสองทีมกันบ้างครับเบิร์นลี่ย์เนี่ยพักอีกแปดวันครับจะเจอกับลูตันทาวน์นะครับผมส่วนแมนซิตี้ครับพักอีกห้าวันครับจะเจอกับเซบีย่าในถ้วยยูฟ่าซุปเปอร์คัพนะครับ คู่นี้เนี่ยอำพลคนดูบอลขอเรียกเชียร์ไปที่ทีมเยือนแมนซิตี้ครับขยี้แน่นอนครับ ดูจากชื่อชั้นและก็ตัวผู้เล่นของแมนซิตี้เนี่ยดูจะเป็นต่อแทบจะทุกทางเลยนะครับผม สถิติที่เจอกันมาเนี่ยแมนซิตี้ก็มีสถิติที่โคมฝั่งเบิร์นลี่ย์อยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับ คู่นี้เนี่ยเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางกันอย่างแรงครับกับราคาที่เปิดมาต่อหนึ่งลูกครึ่งเนี่ย ถือว่าไม่เกินจริงสำหรับซิตี้เลยนะครับผม สิบนัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยซิตี้ยิงเบิร์นลี่ย์ไม่ต่ำกว่าสองเม็ดเนี่ยไปถึงเก้านัดเลยนะครับผม นัดนี้ยิงแน่ๆครับหนึ่งลูกครับรอลุ้นลูกที่สองที่สามได้เลยนะครับ และใส่สกอร์สูงไว้ได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่คู่ที่สองกันเลยนะครับผม เป็นคู่ระหว่างอัลเมเรียครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของราโยบาเยกาโน่นะครับ เราไปดูสถิติของคู่นี้กันเลยนะครับผม อัลเมเรียเนี่ยฤดูกาลที่แล้วจบอันดับที่สิบเจ็ดในลีกนะครับผมเล่นเป็นเจ้าบ้านไปทั้งหมดสิบเก้านัดชนะไปสิบครับเสมอสามแพ้ไปหกได้ไปยี่สิบเก้าครับเสียไปยี่สิบสองส่วนราโยบาเยกาโน่เนี่ยจบอันดับที่สิบสองในลีกครับเล่นเป็นทีมเยือนไปทั้งหมดสิบเก้านัด ชนะไปสี่ครับเสมอห้าแพ้ไปสิบได้ไปสิบเจ็ดครับเสียไปสามสิบเอ็ด เรามาดูผลงานที่เจอกันมาครับสิบนัดหลังสุดเนี่ย ฝั่งอัลเมเรียครับชนะไปสามราโยบาเยกาโน่ชนะไปหกครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งนัด นัดล่าสุดเนี่ยเป็นราโยบาเยกาโน่ครับเปิดบ้านเอาชนะอัลเมเรียไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ อัตราการทำเงินสิบนัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยอัลเมเรียทำเงินไปได้สามครับเจ้าไปหนึ่งแล้วก็เสียไปหก เรามาดูผลงานสิบนัดหลังสุดของอัลเมเรียครับที่เจอกับราโยบาเกราโยบาเยกาโน่เนี่ยชนะไปสี่ครับไม่เสมอใครเลยไม่เสมอกันเลยนะครับผมแล้วก็แพ้ไปหกครับ นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะราโยบาเยกาโน่ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้กับราโยบาเยกาโน่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ อัตราการทำเงินสิบนัดสิบนัดหลังสุดในบ้านของอัลเมเรียที่เจอกับราโยบาเยกาโน่เนี่ยทำเงินไปได้สี่ครับเสียไปหก เรามาดูผลงานส่วนตัวของอัลเมเรียกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยชนะไปสามครับ เสมอสี่ แพ้ไปสาม นัดล่าสุดเนี่ยแพ้เอ่อเอาชนะกรานาดามาได้ครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุดของอัลเมเรียเนี่ยทำเงินไปได้สี่ครับ เสียไปหก เรามาดูผลงานในบ้านของอัลเมเรียกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยชนะไปสามครับ เสมอสี่ แพ้ไปสาม นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับอันเทโคราไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้กับมาลาก้าไป หนึ่งศูนย์ นะครับ อัตราการทำเงินที่เล่นเป็นเจ้าบ้าน สิบ นัดหลังสุดของอัลเมเรียเนี่ยทำเงินไปได้สามครับ เสียไปเจ็ด เรามาดูผลงานส่วนตัวของราเยบราโยบาเยกาโน่กันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดของราโยบาเยกาโน่เนี่ยชนะไปสองครับ เสมอสาม แพ้ไปห้า นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับไบรตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้กับไรอัลบายาโดลิดไปสามประตูต่อสองนะครับ อัตราการทำเงินสิบนัดหลังสุดของราโยบาเยกาโน่เนี่ยทำเงินไปได้ห้าครับ เสียไปห้า เรามาดูผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดของราโยบาเยกาโน่เนี่ยชนะได้แค่นัดเดียวครับ เสมอสามแล้วก็แพ้ไปหก นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับไบรตันไป หนึ่งหนึ่ง ครับ อัตราการทำเงินสิบนัดหลังสุดที่เล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยราโยบาเยกาโน่ทำเงินไปได้สี่ครับ เสียไปหก เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมกันบ้างครับ ฝั่งเจ้าบ้านอัลเมเรียเนี่ยใช้ประตูเป็น มาร์ติเนสนะครับผมกองหลังมีกอนซาเลสครับยืนคู่กับบาบิชครับแบ็กซ้ายเนี่ยเป็น เซนเตเยสครับแบ็กขวาเป็นโปโชครับกองกลางสามตัวมีล็อบปี้ครับโรเบโตนครับแล้วก็เมเลโรนะครับผม ตัวรุกสามตัวมีเอมบาบ้าครับซัวเรสแล้วก็รามาซานีนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนราโยบาเยกาโน่เนี่ยใช้ประตูเป็น ดิมิทรีเอฟสกี้นะครับผมกองหลังใช้เป็น เอ็น เอส ครับยืนคู่กับ เลเชยูนนะครับผมแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นเอสปิโนครับแบ็กขวาเป็นบันยูครับกองกลางมีวาเลนตินครับยืนคู่กับโลเปสกองกลางตัวรุกเนี่ยมีออสการ์ครับเตโฮ ออสการ์เตโฮแล้วก็กาเซีย แล้วก็พาราซอนนะครับ และมีหน้าเป้าเป็นโทมัสนะครับผม เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บของทั้งสองทีมกันบ้างครับ ฝั่งเจ้าบ้านอัลเมเรียเนี่ยมีริโอ ปาติสตานะครับแล้วก็ซามูคอสตาครับที่ติดโทษแบนใบแดงอยู่นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนราโยบาเยกาโน่เนี่ยไม่มีรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บเลยนะครับผม รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูราคาของคู่นี้กันบ้างครับราคาของคู่นี้เปิดมาเป็นราคาปป ศูนย์จุดห้า นะครับ ตอนนี้ไหลลงมาเป็นราคาเสมอไหนเสมอกันแล้วนะครับผม สิบนัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยราคาเสมอมีอยู่สี่นัดนะครับผม นัดนี้ครับราโยบาเยกาโน่ชนะอัลเมเรียไป สองศูนย์ ครับนัดนี้เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ครับ นัดนี้เป็นอัลเมเรียครับเอาชนะราโยบาเยกาโน่ไปสามประตูต่อสอง แล้วก็นัดนี้ครับเป็นอัลเมเรียครับที่เอาชนะราโยบาเยกาโน่ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูสิบนัดหลังสุดของอัลเมเรียครับราคาเสมอสิบนัดหลังสุดไม่มีราคานี้เลยครับ เรามาดูยี่สิบนัดหลังสุดของอัลเมเรียครับราคาเสมอมีอยู่หนึ่งนัดครับผม เป็นนัดที่เอาชนะบาเลนเซียไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูสิบนัดหลังสุดของราโยบาเยกาโน่กันบ้างครับราคาเสมอมีอยู่หนึ่งนัดนะครับผม เป็นนัดที่แพ้กับเรอัลบายาโดลิดโดลิดไปสามประตูต่อสองนะครับ เรามาดูราคาสูงต่ำของคู่นี้กันบ้างครับราคาสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งครับ ตอนนี้ก็ยังสองลูกครึ่งนะครับผม สิบนัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับสูงไปสองนัดต่ำไปถึงแปดเลยนะครับผม เรามาดูสิบนัดหลังสุดของอัลเมเรียครับสูงไปสี่ครับต่ำไปหก ส่วนสิบนัดหลังสุดของราโยบาเยกาโน่เนี่ยสูงไปห้าครับเจ้าไปหนึ่งแล้วก็ต่ำไปสี่ เรามาดูราคาปป ศูนย์จุดห้า ครับห้านัดหลังสุดของอัลเมเรียเนี่ยทำเงินไปได้สองครับเสียไปสาม ส่วนราโยบาเยกาโน่เนี่ยทำเงินไปได้สามครับเสียไปสอง มาดูสกอร์สูงสองลูกครึ่งห้านัดหลังสุดของอัลเมเรียครับสูงไปหนึ่งครับต่ำไปสี่ ส่วนห้านัดหลังสุดของราโยบาเยกาโน่เนี่ยสูงไปสองครับต่ำไปสาม เรามาดูนัดถัดไปของทั้งสองทีมกันบ้างครับ อัลเมเรียเนี่ยพักอีกเก้าวันครับจะเจองานหนักครับเจอกับเรอัลมาดริดนะครับผม ส่วนราโยเบราโยบาเยกาโน่เนี่ยพักอีกเก้าวันเหมือนกันครับจะเจอกับ กานาดานะครับ คู่นี้เนี่ยอำพลคนดูบอลขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนราเยราโยบาเยกาโน่นะครับโชว์แต้ม นั่นนี่เนี่ยมาเยือนไม่น่าถึงแพ้ครับอาจจะเสมอแล้วก็มีลุ้นถึงชนะได้เลยนะครับผม คู่นี้เนี่ยน่าจะสู้กันได้สูสีกันอยู่พอสมควรเลยนะครับ กับราคาที่เปิดมาเสมอในเสมอกันเนี่ยผมมองว่าทีมเยือนน่าจะทำได้ดีกว่าครับ มาเยือนที่นี่สิบนัดหลังสุดเนี่ยชนะไปถึงหกครับจากสิบเกมแพ้ไปสี่ครับถือว่าทำผลงานได้ดีอยู่พอสมควรเลยนะครับผมเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนน่าจะปลอดภัยกว่านะครับ ไปกันต่อที่คู่ที่สามกันเลยนะครับผม เป็นคู่ระหว่างเซบีย่าครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเลนเซียครับ เราไปดูสถิติของคู่นี้กันเลยนะครับ เซบีย่าเนี่ยฤดูกาลที่แล้วในจบอันดับที่สิบเอ็ดในลีกครับเล่นเป็นเจ้าบ้านไปทั้งหมดสิบเก้านัดชนะไปเจ็ดครับเสมอห้าแพ้ไปเจ็ดได้ไปยี่สิบสี่ครับเสียไปยี่สิบห้า ส่วนบาเลนเซียเนี่ยจบจบอันดับที่สิบสี่นะครับผมเล่นเป็นทีมเยือนไปทั้งหมดสิบเก้านัด ชนะไปสามครับเสมอสี่แพ้ไปสิบสองได้ไปสิบห้าครับเสียไปยี่สิบหก เรามาดูผลงานที่เจอกันมาครับสิบนัดหลังสุดเนี่ยเซบีย่าชนะไปหกครับบาเลนเซียชนะไปได้แค่หนึ่งครับแล้วก็เสมอกันไปสามนัด นัดล่าสุดเนี่ยเป็นเซบีย่าครับเอาชนะบาเลนเซียไปสองประตูต่อศูนย์ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ อัตราการทำเงินสิบหลังสิบนัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยเซบีย่าทำเงินไปได้ หกครับเจ้าไปหนึ่งแล้วก็เสียไปสาม เรามาดูผลงานในบ้านสิบนัดหลังสุดของเซบีย่าที่เจอกับบาเลนเซียกันบ้างครับ ชนะไปหกครับเสมอสองแพ้ไปสองนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเซบีย่าครับเอาชนะบาเลนเซียไปสามประตูต่อหนึ่ง อัตราการทำเงินสิบนัดสิบนัดหลังสุดในบ้านของเซบีย่าที่เจอกับบาเลนเซียเนี่ยทำเงินไปได้ห้าครับเจ้าไปหนึ่งแล้วก็เสียไปสี่ เรามาดูผลงานส่วนตัวของเซบีย่ากันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยชนะไปสามครับ เสมอสี่ แพ้ไปสาม นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับแอตมาดริดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาชนะเรอัลเบติสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ อัตราการการทำเงินสิบนัดหลังสุดของเซบีย่าเนี่ยทำเงินได้สามครับ เจ้าไปหนึ่งแล้วก็เสียไปหกนะครับ เรามาดูผลงานในบ้านสิบนัดหลังสุดของเซบีย่ากันบ้างครับ สิบนัดหลังสุดเนี่ยชนะไปสี่ครับ เสมอสี่ แพ้ไปสอง นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะเรอัลเบติสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อัตราการทำเงินสิบนัดหลังสุดในบ้านของเซบีย่าเนี่ยทำเงินไปได้สามครับ เจ้าไปสองแล้วก็เสียไปห้านะครับ เรามาดูผลงานส่วนตัวของบาเลนเซียกันบ้างครับ สิบนัดหลังสุดเนี่ยชนะไปหกครับ เสมอสอง แพ้ไปสอง นัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับแอสตันวิลล่าไป สองหนึ่ง ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาชนะอาราเบสไปสองประตูต่อศูนย์ อัตราการทำเงินสิบนัดหลังสุดของบาเลนเซียเนี่ยทำเงินไปได้หกครับ เสียไปสี่ เรามาดูผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนกันบ้างครับ สิบนัดหลังสุดของบาเลนเซียเนี่ยชนะไปสี่ครับ เสมอหนึ่ง แพ้ไปห้า นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะเซนกันเลนไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ นัดก่อนหน้านั้นเอาชนะสปาร์ตักเตอร์นาวาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ อัตราการทำเงินที่เล่นเป็นทีมเยือนสิบนัดหลังสุดของบาเลนเซียเนี่ยทำเงินไปได้ห้าครับ เสียไปห้า เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมกันบ้างครับ ฝั่งเจ้าบ้านเซบีย่าเนี่ย มาดูทางฝั่งเจ้าบ้านเซบีย่าครับ ใช้ประตูเป็นดิมิโตวิชนะครับผม กองหลังมีบาเด้ครับ ยืนคู่กับกูเดียวครับ แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นอาคูน่าครับ แบ็กขวาเป็นเคซุสนาบาสครับ กองกลางเป็นโชครับ ยืนคู่กับราคิติช กองกลางตัวรุกใช้เป็นโอลิเวอร์ตอเรสครับ ลามิล่า และก็โอเคมโปสนะครับผม และมีหน้าเป้าเป็นเอนเนสโซรีนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนบาเลนเซียเนี่ยใช้ประตูเป็นอามาดัสวิลลี่นะครับผม กองหลังมีเดียกาบี้ครับ ยืนคู่กับกาเบรียลปาลิสตานะครับผม แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นกายาครับ แบ็กขวาเป็นกอเรียครับ กองกลางสามตัวมีเปเปลูครับ อามิดา แล้วก็คาบี้เกรานะครับผม ตัวรุกสามตัวมีซามูซาริ ซาริเรโก้นะครับผม ดูโร แล้วก็โลเปสนะครับ เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บของทั้งสองทีมกันบ้างครับ ฝั่งเจ้าบ้านเซบีย่าเนี่ยมีคาโมน่าครับ ออกัสตินสันครับ แล้วก็เนียนซูนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนบาเลนเซียเนี่ยมีมาโกสอันเดียครับ แล้วก็อามาโตมารีนะครับผม รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูราคาของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาของคู่นี้เปิดมาที่ราคาปป ศูนย์จุดห้า นะครับ ตอนนี้ไหลไปต่อครึ่งลูกนะครับผม เป็นฝั่งเจ้าบ้านเซบีย่านะครับที่ต่อราคานี้ เรามาดูสิบนัดหลังสุดที่เจอกันมาครับราคาครึ่งลูกเนี่ยมีอยู่สองนัดนะครับผม นัดนี้ครับเป็นเซบีย่าครับเอาชนะบาเลนเซียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นัดนี้ก็เป็นเซบีย่าครับที่เอาชนะบาเลนเซียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เหมือนกันนะครับ เรามาดูสิบนัดหลังสุดของเซบีย่าครับราคาครึ่งลูกเนี่ย สิบนัดหลังสุดไม่มีราคานี้เลยนะครับผมมาดูยี่สิบนัดหลังสุดครับ ยี่สิบนัดหลังสุดราคาครึ่งลูกของเซบีย่าเนี่ย มีอยู่ ห้านัดนะครับผมนัดนี้ครับชนะบินเบาไป หนึ่งศูนย์ ครับนัดนี้แพ้กับกิโรนาไป สองศูนย์ นัดนี้เอาชนะเอสปันยอนไป สามสอง ครับ นัดนี้เสมอกับยูเวนตุสไป หนึ่งหนึ่ง แล้วก็นัดนี้ครับเสมอกับอันเช่ไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ เรามาดูสิบนัดหลังสุดของบาเลนเซียกันบ้างครับราคาครึ่งลูกเนี่ยมีอยู่ สี่นัดนะครับผมนัดนี้ครับเอาชนะเรอัลมาดริดไป หนึ่งศูนย์ ครับนัดนี้เสมอกับเอสปันยอนไป สองสอง นัดนี้เอาชนะสปาร์ตักเตอร์นวาไป หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็นัดนี้ครับ เอาชนะเซนกันเลนไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับผม เรามาดูราคาสูงต่ำของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับตอนนี้ก็ยังสองลูกควบสองลูกครึ่ง สิบนัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยไม่สูงเท่าไหร่นะครับผมสูงไปแค่สองนัดครับและต่ำไปแปด มาดูสิบนัดหลังสุดของเซบีย่าครับสูงไปสี่ครับต่ำไปหก ส่วนสิบนัดหลังสุดของบาเลนเซียเนี่ยสูงไปสี่ครับต่ำไปหกเหมือนกันนะครับผม เรามาดูราคาปป ศูนย์จุดห้าห้า นัดหลังสุดของเซบีย่าเนี่ยทำเงินไปได้หนึ่งครับเสียไปสี่ส่วนบาเลนเซียครับทำเงินไปได้สามครับเสียไปสอง มาดูราคาสกอร์สูงสองลูกควบสองลูกครึ่งครับห้านัดหลังสุดของเซบีย่าเนี่ยสูงไปสองครับต่ำไปสามส่วนบาเลนเซียครับสูงไปสามต่ำไปสองครับ เรามาดูนัดถัดไปของทั้งสองทีมกันบ้างครับ ฝั่งเซบีย่าเนี่ยพักอีกห้าวันครับจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในถ้วยยูฟ่าซูเปอร์คัพ ส่วนบาเลนเซียเนี่ยพักอีกเจ็ดวันครับจะเจอกับลาสปามาสนะครับผม คู่นี้นี่อำพลคนดูบอลขอ เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเซบีย่าครับซ่าในบ้านครับกับราคาที่เปิดมาต่อครึ่งลูกเนี่ยถือว่าไม่เกินจริงสำหรับเซบีย่าเลยนะครับผม ผลงานที่เจอกันมากับบาเลนเซียในบ้านเนี่ยสิบนัดหลังสุดชนะไปหกครับเสมอสองแพ้ไปสอง ผลงานในบ้านของเซบีย่าถือว่าแข็งแกร่งอยู่พอสมควรเลยนะครับ น่าจะเอาชนะในบ้านได้ไม่ยากครับเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านน่าจะปลอดภัยกว่านะครับผม เอาละครับ ทีเด็ดวันนี้อำพลคนดูบอลให้ให้เป็นแมนซิตี้ครับราโยบาเยกาโน่แล้วก็เซบีย่านะครับถ้าหากนักลงทุนท่านไหนอยากได้ทีเด็ดคู่อื่นๆหรือว่าบอลสเต็ปเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งให้ในไลน์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้อำพลคนดูบอลด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ